ด้วยปัญหามลพิษทางอากาศจากฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ทำให้ประเทศไทยได้ประสบปัญหาหมอกควันปกคลุม โดยมีสาเหตุหนึ่งเกิดมาจากการเผาในที่โล่ง ทั้งในพื้นที่ป่าและในพื้นที่การเกษตร ซึ่งการเผาดังกล่าวส่งผลกระทบต่อสุขภาพและคุณภาพชีวิตของประชาชน และสิ่งแวดล้อมโดยรวมของประเทศ ทั้งยังส่งผลเสียต่อการทำอาชีพทางการเกษตรโดยตรง นั่นคือทำให้ดินเสื่อมโทรม ขาดความอุดมสมบูรณ์ และส่งผลทำให้ต้นทุนการผลิตสูงขึ้น
สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองสิงห์บุรี เป็นหน่วยงานหนึ่งในการขับเคลื่อนการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร โดยรณรงค์ให้เกษตรกรสร้างความตระหนักในถึงผลเสียของการเผาเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร และรณรงค์ในส่วนของประกาศกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งจะตัดสิทธิเกษตรกรที่มีการเผาหรือมีประวัติการเผาเป็นเวลา สอง ปี โดยเกษตรกรที่เผาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะถูกตัดสิทธิ์จากโครงการของหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นเวลา สอง ปี เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี ได้มีการขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชน เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาการเผาในพื้นที่การเกษตร โดยสร้างการรับรู้ให้เกษตรกรตระหนักถึงผลกระทบจากการเผาในพื้นที่การเกษตร นำเสนอทางเลือกการใช้ประโยชน์จากเศษวัสดุทางการเกษตร และเทคโนโลยีทางการเกษตร ทดแทนการเผา เพื่อให้เกษตรกรสามารถปรับเปลี่ยนวิธีการผลิต ไปสู่การทำการเกษตรปลอดการเผา และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยมีแนวทางในการใช้ประโยชน์จากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร มาสร้างมูลค่าเพิ่มได้แก่ หนึ่ง อัดฟางก้อนเพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกร สอง ไถกลบทดแทนการเผา สาม ผลิตปุ๋ยหมัก สี่ ใช้เป็นวัสดุคลุมหน้าดิน ห้า เพาะเห็ดฟาง
พี่น้องเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นเกษตรประมงปศุสัตว์นะครับ ถ้าสนใจฟางอัดของศูนย์ข้าวชุมชนบ้านดอนกระต่ายนะครับ ก็ติดต่อได้ที่ เบอร์โทรศัพท์ที่วิ่งอยู่ใต้ ข้อความนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ ที่หยุดเผานะครับ ข้าวหรือซังข้าวในพื้นที่เกษตรกรท่านนะครับ ขอบคุณครับ
รณรงค์เกษตรกรทั่วไทย งดเผาตอซัง ช่วยลดโลกร้อน
หยุดเผา หยุดฝุ่น เพื่อคุณ เพื่อเรา